สวัสดีครับก็สวัสดีครับสำหรับเช้านี้นะครับ ก็มาเจอกัน เช่นเดิมนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องสร้างแรงบันดาลใจนะครับ นี่ก็มาอยู่ในเล้าเป็ดนะครับเล้าเป็ดนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ สายแล้วนะครับ สายแล้วก็เป็น ช่วงเวลาเก้าโมงพอดีนะครับเก้าโมงพอดีก็ หลังจากเสร็จภารกิจให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่ ให้อาหารกบเรียบร้อยนะครับ ผมก็ วันนี้จะพามาอัปเดตผลผลิตนะครับเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละวันละวันนะครับว่า มีผลผลิตยังไงกับ การ เลี้ยงเป็ดนะครับ นะครับ หัวข้อนี้ก็จะมา พูดอะไรไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็คือ มีคนสอบถามมาคอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาอยู่ใน ในช่อง YouTube นะครับ ก็บางคนก็ สอบถามว่าซื้อเป็ดจากไหนเนี่ยอยากได้เป็ดนะครับ อยากได้เป็ดเท่านั้นเท่านี้อยู่โซนนู้นโซนนี้นะครับ อยากได้ไปเลี้ยงนะครับ หลายท่านก็ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนนะครับ เป็ดนะครับ นะครับ ก็คือบอกผมก็บอกตามตรงเลยนะครับนะครับ ผมก็ แนะนำได้นะครับ ว่าจะเลี้ยง ว่าจะซื้อเป็ดที่ไหนนะครับนะครับ ก็ สามารถติดต่อติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรนะครับ หลังจาก ท้ายๆคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรผมติดต่อนะครับ ติดต่อติดต่อมาในส่วนตัวเลยนะครับ ว่าท่านต้องการเป็ดจำนวนกี่ตัว เป็ดสาวพร้อมไข่ กี่ตัวหรือว่า เป็ดเป็ดปลดระวางหรือว่าเป็ด เป็ดรังสองนะครับ ก็คุย สอบถามกันได้นะปรึกษากันได้นะครับ ไม่ซื้อก็ได้หรือว่าปรึกษาก็ได้นะครับนะครับ สอบปรึกษาเรื่องการ เลี้ยงนะครับ การเลี้ยงก็ได้นะครับ หรือว่าเริ่มต้นเลี้ยงยังไงนะครับ ให้อาหารแบบไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ให้อาหารกี่ช่วงกี่เวลานะครับ ให้อาหาร กี่วันหนึ่งตัวละกี่ขีดนะครับ ตัวหนึ่งกินกี่ขีดนะครับ ต่อวันนะครับ ก็ โทรมาปรึกษาได้นะครับ แล้วก็ คอมเมนต์มาได้ครับ คอมเมนต์มาได้ว่าท่านอยู่ โซนไหนจังหวัดไหนนะครับ ภาคไหนก็สามารถ ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาในส่วนตัวผมได้นะครับ จะโทรมาถาม เลยก็ได้นะครับ ผมสามารถ ที่จะรับได้ครับรับได้ เกือบตลอดนะครับ ผมก็โทรศัพท์อยู่กับผมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ผมจะมาพามาดูนะครับผลผลิตนะครับ ผลผลิตสำหรับเช้านี้นะครับ หลังจากก็เข้าสู่เดือนที่เจ็ดแล้วนะครับ ผมก็เลี้ยงมานะครับ นะครับก็มาดูผลผลิตสำหรับเช้านี้นะครับนะครับ ก็มาดูครับ ก็ผมเลี้ยงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับปกติก็หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับก็มี การตายนะครับเนื่องจากเนื่องจากเป็นโรคขาอ่อนนะครับเป็ดขาอ่อนก็ตายไป สองตัวแล้วครับสองตัวก็เหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองตัวนะครับเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสองตัวนะครับ จากที่เราซื้อมาเขาแถมมานะครับก็ส่วนเกินนะครับ เขาแถมมานะครับก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับฤดูฝน ปลายฤดูฝนแล้วก็ทำให้เป็ด เป็นโรคขาอ่อนอ่อนแรงนะครับเดินไม่ได้นะครับ เดินไม่ได้ทีนี้เขาก็ไม่กินอาหารนะครับเขาก็ไม่กินอาหารนะครับ ทีนี้เขาก็ ไม่สามารถที่จะมี กำลังมีแรงที่จะผลิตไข่หรือว่า ออกไข่ได้นะครับก็ทำให้ร่างกายเขาอ่อนแอนะครับ ก็กินอาหารได้น้อยลงสุดท้ายแล้วเขาก็จากเราไปนะครับนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับการ เลี้ยง เลี้ยงเป็ดเลี้ยง ทำ เกษตรกร เลี้ยงเป็ดไข่นะครับหรือว่าจะเลี้ยงไก่เลี้ยง สัตว์ต่างๆนะครับก็เราก็ต้องมีการสูญเสียบ้างนะครับนะครับ ก็นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแต่ละสถานที่เรา ดูแลใส่ใจ เรื่องสุขภาพเป็ดนะครับได้ดีมันก็จะ สามารถที่จะอยู่กับเราได้นานนะครับนะครับ โอเคนะครับทีนี้ ก็ มา ดูนะครับดูผลผลิต ก่อนนะครับดูผลผลิตก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บไข่ทีหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอโม้หน่อยครับโม้หน่อย โม้โม้สักหน่อยนะครับ หลายท่านก็บอกว่าผม <laughs> พูดวนไปวนมาวนมากว่าจะเข้าเข้าเรื่องได้นะครับก็ทำให้ปวดมึนปวดหัวไปเลยนะครับ ก็ขอโทษทีนะครับสำหรับ ท่านที่ทำให้ ปวดหัวนะครับ ก็ เป็น อุปลักษณะนิสัยผมก็เป็นประมาณนี้นะครับก็จะกว่าจะเข้าเรื่องได้นะครับ บางครั้งก็เข้าเรื่องเข้าเรื่องมาเล็กน้อย ทีนี้ก็ถอยออก ถอยห่างไปคนละเรื่องนะครับก็มีบ้างนะครับ โอเคครับ สำหรับผู้ที่สงสัยนะครับสงสัยหรือว่าอยากจะเลี้ยง เลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงเป็ดไข่สามารถ อยากจะซื้อเป็ด ไปเลี้ยงนะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรเนี่ยนะครับตามเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับสามารถ แชทมาหรือว่าไลน์มาหาผมในเรื่องส่วนตัวได้ครับ นะครับ ผมไม่มีเอ่อผมไม่มีเป็ดขายนะครับแต่ผมมีฟาร์มที่ผม ฟาร์มที่ผมสั่งมานะครับมาเลี้ยงในทุกวันนี้นะครับ เขาก็เลี้ยงเป็นจำนวนมากเขาไปเลี้ยงอุตสาหกรรมนะครับจำจำหน่ายเป็ดนะครับก็ ก็เชื่อถือได้อยู่ประมาณนึงนะครับนะครับ ก็เป็นฟาร์ม ฟาร์มเป็ดอยู่ที่ โคราชนะครับโคราชนะครับ ครับก็ สามารถ สามารถไปดูตัวได้นะครับไปดูตัวเป็ดนะครับถ้า ถ้าเราไปดูแล้วไม่พอใจแล้วก็ ไม่ต้องซื้อนะครับไม่ซื้อไม่ซื้อนะครับนะครับถ้าไม่ได้ตรง ตามสเปคที่เรา คิดไว้นะครับเราก็ไม่ไม่ต้องซื้อนะครับหรือว่าใคร ที่สั่งซื้อ สั่งซื้อแล้ว ถ้าไปดูถ้าเป็ดไม่สมบูรณ์ก็สามารถที่จะยกเลิกได้นะครับนะครับก็ ก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเราก็สามารถคุยกันได้นะครับคุยกันได้นะครับ แต่หลักๆก่อนที่เราจะสั่งซื้อเราก็ ควรที่จะสอบถามว่า ฟาร์มอยู่ที่ไหนหรือว่าเป็ด อายุเท่าไหร่กี่เดือน ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับตรวจสอบได้นะ นะครับก็โทรมาโทรมาได้นะครับนะครับ ถ้าท่านใดที่ สั่งซื้อในจำนวนมากๆนะครับซื้อในจำนวนมากๆก็จะมี ส่วนลด ราคาตัวนะครับหรือว่าอาจจะเป็น เป็ดแถมแถมไปอีกนะครับหรือว่าอาจจะแถมร้อยละหนึ่งตัวสองตัวก็ว่าไปนะครับร้อยละสองตัวประมาณนี้ครับ เราสั่งร้อยตัวเราก็จะได้ สองตัวหรือว่าหนึ่งตัวก็ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับนะครับ ก็สามารถที่จะ สั่งได้นะครับสั่งได้นะครับ นะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาเก็บไข่ไปด้วยนะครับเก็บไข่ไปด้วยนะครับ เก็บไข่ไปด้วยแล้วก็โม้ไปด้วยนะครับ ก็หลายท่านนะครับหลายท่านนะครับอยู่ในกลุ่มเพจนะครับเพจนะครับก็มีหลายท่านนะครับที่ที่ สนใจนะครับสนใจ อาชีพอาชีพเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ เลี้ยงเป็ดไข่นะครับก็มีหลายท่านนะครับ ก็ มีทั้งมือใหม่ มือใหม่นะครับ มือใหม่เยอะแยะนะครับในกลุ่มนะครับก็สอบถามว่า อยากซื้อเป็ด มาเลี้ยงไม่รู้ว่าจะสั่งที่ไหนเขาก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ นะครับ นี่ก็คือ สามารถติดต่อผมมาได้เลยติดต่อมาได้เลยครับ ก็ มีเป็ดพร้อมจำหน่ายครับพร้อมจำหน่ายนะครับ ได้กี่ตัวนะครับก็สามารถ คุย ราคากันได้นะครับ โอเคนะครับช่วงนี้ช่วงนี้อากาศตอนกลางวันค่อนข้างจะร้อนมากนะครับค่อนข้างจะร้อนมาก นะครับ ค่อนข้างจะร้อนแต่ตอนกลางคืนก็อากาศเย็นๆนะครับ อากาศเย็นหน่อยนะครับ นะครับ ก็เป็น ช่วงฤดูหนาวนะครับแต่ก็ไม่ค่อยอ่าอากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ นะ เพราะเนื่องจากสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ นะครับ เปลี่ยนแปลง <coughs> ช่วงกลางวัน กลางคืนนะครับก็จะแตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ นะครับ ก็อาจจะทำให้ เป็ดเครียดหรือว่า เป็นปัจจัยที่ทำให้เป็ดไข่ น้อยลงหรือว่าไข่ลดลงได้นะครับนะครับก็เนื่องจากสภาพอากาศ เปลี่ยนแปลงฉับพลันนะครับ ก็จะทำให้เป็ดเครียดนะครับ ไม่กินอาหารหรือว่ากินอาหารได้น้อยลงนะครับ หรือว่าอาอาจจะไข่น้อยลงในแต่ละวันนะครับ นะครับก็ ถ้าเราเลี้ยงอยู่ในจำนวน หนึ่งร้อยตัวสองร้อยตัวนะครับเราอย่าไปการันตีนะครับว่าจะได้ไข่ ร้อยตัวร้อยฟองสองร้อยฟองนะครับไม่ไม่ใช่นะครับ มันก็จะมี บางวันไข่เพิ่มไข่ลดนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับนะครับก็จะไม่มี standard ในแต่ละวันนะครับก็ไม่คงที่นะครับ นะครับขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายๆอย่างเช่นกันครับ อาจจะเป็ดเป็นเป็ดที่เขาตกใจนะครับตกใจ ตกใจหรือว่ากินอาหารไม่อิ่มไม่เพียงพอประมาณนี้ นะครับ นะครับก็คือ ปัจจัยหนึ่งนะครับ ซึ่งเราถ้าถ้าเรา ปล่อยให้เป็ดเล่นน้ำทั้งวันนะครับทั้งวันมันก็ เป็ดก็ใช้พลังงานไปเยอะนะครับไปเยอะก็จะ ทำให้ไข่เป็ดไข่ลดลงก็ได้นะครับในปัจจัยเรื่องนี้นะครับผมก็ ทดลองมาหลายครั้งแล้วครับว่า ตั้งแต่วัน วันไหนที่ ไม่ปล่อยเป็ดลงไปให้เล่นน้ำนะครับ วันนั้นก็ไข่มันจะ ดี ไข่ดีไข่ฟองใหญ่นะครับ นะครับ แต่บางวันก็ไข่ ไข่ฟองเล็กนะครับมันก็ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศหรือ สิ่งที่จะทำให้เป็ด ไข่ลดลงนะก็มัน ขึ้นอยู่หลายปัจจัยนะครับหลายปัจจัยนะครับ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะ รู้ได้นะครับว่า <coughs> เป็ดไข่ลดไข่เพิ่มเพราะอะไรนะครับนะครับ ก็คือหลักๆนะครับหลักๆหลักๆหนึ่งละเราต้อง ให้เขากินอาหารอิ่มนะครับให้อิ่มให้กินอาหารให้อิ่มนะครับ แล้วก็ให้เขา อย่าเครียดนะครับนะครับหลักๆนะครับ นะครับแล้วก็สภาพเล้านะครับสภาพเล้า โรงเรือนนะครับ ก็พยายามทำให้สะอาด สะอาดนะครับ รางน้ำรางน้ำรางอาหารนะครับ รางน้ำรางอาหารมันก็ ควรที่จะ ใส่ใจดูแลนะครับทำทำความสะอาดมันนะครับ นะครับก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อ่างถังน้ำนะครับ อ่างน้ำที่ให้เขากินนะครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงแบบ ธรรมชาติเหมือนผมนะครับ เราควรที่จะล้างตอนเช้าตอนเย็นนะครับอ่างน้ำอ่างน้ำกินของเขานะครับ นะครับก็ให้น้ำใหม่เขาทุกวันนะครับเพื่อที่จะ ให้เขาไม่เครียดนะครับ นะครับถ้าเราใส่ใจ ใส่ใจเขาดีเขาก็จะ ตอบแทนเราเช่นกลับมาเช่น ที่เราทำให้เขานะครับ นะครับเขากินอิ่มเขาก็จะไข่ให้เรานะครับเขากินไม่อิ่มเขาก็ไม่ไข่ให้เรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เขาอาจจะวันนี้ น้อยใจพรุ่งนี้ ดีใจนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับมีมีคำถามมีคำถามอะไรก็สามารถ ติดต่อคอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้หรือว่าโทรมา ส่วนตัวได้นะครับนะครับการ สั่งซื้อเป็ดจากไหนนะครับ อยากได้เป็ดกี่ตัวกี่ร้อยตัวนะครับก็ สามารถ โทรมาสอบถามได้นะครับปรึกษาได้นะครับ นะครับ ก็คือมันจะมีนะครับมีจะมีการสั่งซื้อเป็ดนะครับ มันก็จะมีเป็นรอบนะครับเป็นรอบ อาทิตย์นี้ลง ภาคเหนืออาทิตย์นี้ลงภาค ตะวันออกเฉียงเหนือประมาณนี้ครับ อาทิตย์นี้ลงกรุงเทพประมาณนี้ครับ นะครับแต่ถ้า โซนไหนอยู่ใกล้ๆเส้นระยะเส้นทางก็สามารถก็สามารถสั่งสั่งสั่งได้นะครับ ครับ อาจจะยังไม่ มั่นใจในเรื่อง ตัวเป็ดนะครับว่าเป็ด เขา เป็ดแก่เป็ดสาวนะครับบางคนก็ลังเลนะครับลังเล กลัวจะโดนหลอกนะครับ นะครับ ก็สามารถ โทรมาสอบถามปรึกษาดูหรือว่า มาดูมาดูที่ฟาร์มเลยไปดูที่ฟาร์มเลยครับ ว่าเป็ดที่เขาจะขายให้เราเป็นเป็ด ลักษณะยังไงตามที่เรา ต้องการหรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถไปดูได้นะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ นะครับ หรือก็จะส่งรูป ไปดู ให้ดูทาง ไลน์หรือว่า message ได้นะครับ โอเคนะก็ผมขออนุญาตเก็บไข่ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ สำหรับท่านที่ ต้องการอยากได้เป็ดไปเลี้ยงนะครับ อยากได้เป็ดในจำนวนที่ เท่านั้นเท่านี้นะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาได้ครับโทรมาปรึกษาได้หรือว่าโทรมาสั่ง ซื้อในไลน์ส่วนตัวส่วนตัวผมได้นะครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมจะวางเบอร์โทร วางเบอร์โทรผมไว้แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะซื้อเป็ดสั่งเป็ดที่ไหนนะครับ กลัวหลายท่านหลายๆท่านในกลุ่มก็ดวนเอ่อโกกลัวนะครับ กลัวโดนหลอกนะครับ ว่า ซื้อมาสั่งซื้อเป็ดมาในฟาร์มนี้ได้เป็ดแก่เป็ด อ่อนประมาณนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาปรึกษาหรือว่า ตรวจสอบก่อนได้นะครับตรวจสอบก่อนได้นะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจจ่ายเงินไปนะครับแล้วก็ ต้อง คิดแล้วก็ต้องดูก่อนนะครับว่า สินค้า ที่เราสั่งมันได้ตามสเปคเราไหมนะครับครับ เพื่อที่จะไม่ให้เรา เสียเงินเสียความรู้สึกนะครับเสียเวลาเวลานะครับ นะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาก่อนนะครับโทรมาปรึกษาก่อนนะครับ ว่านะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตเก็บไข่ก่อนนะครับแล้วไว้เจอกัน ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไข่เก็บแผงก่อนนะครับเดี๋ยวไปดู เป็ดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับเป็ด เป็ดที่ผมเลี้ยงก็อยู่ผมปล่อยไว้อยู่โซนโน้นนะครับโซนโน้นนะครับ โซนโน้นครับ หลังคาสีฟ้านะครับ หลังคาสีฟ้านะครับก็คือ เป็ดจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับอันนี้ก็เป็น พื้นที่ให้เขากินอาหารแล้วก็กินน้ำนะครับ ผมก็จะแยกกัน จะแยกกันนะครับ ก็ส่วน เล้านี้ก็เป็นเล้าที่นอน ที่ไข่ของเขานะครับ ก็พยายามให้มัน ไม่แห้งเออไม่เปียกนะครับ เพื่อที่จะให้มันแห้งตลอดเวลาทุกวันนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ไข่ไม่สกปรกนะครับก็การทำความสะอาดก็จะง่ายนะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ <laughs>